อ่าสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆอ่าที่รับชมนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง SabuySabuy_Channel นะครับ วันนี้ตอนแรกกะกะว่าจะวันนี้จะไม่ทำคลิปนะครับ เพราะว่า ก็ คิดว่า ยังไม่รู้ว่า จะรีวิวอะไรดีนะครับ ตอนแรกกะจะไป ร้านพระว่าผมว่าจะไปอ่าเนี่ยนะครับ ไปยิงเปอร์เซ็นต์ทององค์นี้นะครับ เพราะว่า ส่วนตัวผมชอบองค์นี้นะครับ ผมถึงเปิดราคาไว้สูงนะครับ ผม อาจจะแจ้งก่อนอีกทีนึงนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้ใส่นาฬิกานะเดี๋ยว วันนี้วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก นะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็ตอนนี้ก็เวลา นะครับ สามทุ่มสิบสอง นะครับผม เอ่อ ที่มาทำคลิปวันนี้ก็คือ ขั้นแรกเลย ผมเพิ่งได้วิธีการล้างพระองค์พระมานะครับ ตอนนี้จากพี่โอ๊ตบางแพนะครับ ผมเพิ่งเปิดไปเจอนะครับ ผมก็จะเลยรีบมารีวิว เพราะว่าเผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดเข้ามาชมในช่องของผมอ่ะจะได้เข้าไปดูในคลิปที่พี่เขาลงไว้นะครับผม เบื้องต้นนะครับ ผมก็จะแจ้งเหมือนเดิมว่าตอนนี้ผมยังเปิด ราคาองค์ละ หนึ่งหมื่น บาทในจำนวน ห้า องค์นี้นะครับผม ถึงสิ้นเดือนนี้จริงๆนะครับผม แล้วก็องค์เนี้ยผมเปิดไว้ สี่หมื่น เพราะว่าผมชอบองค์นี้เป็นการส่วนตัว ก็เลยแบบว่า อย่าอย่าอย่าหาว่าผมเปิดราคาสูงไปแล้วก็เหมือนว่าอะไรประมาณนี้เลยเนาะ เพราะว่าผมก็เปิดราคา องค์เนี้ยตามจำตามที่ผมชอบเลยประมาณนี้นะฮะ องค์อื่นก็ยังแบ่งไว้ หนึ่งหมื่น บาทเท่าเดิมนะครับผม อ่ะมา เริ่มกันเลยนะครับผม ก็คือผมเปิดดูคลิปพี่เขาอะครับ เขาอะจะสอนวิธีการดูเนื้อพระนะครับพี่ เวลาการดูเนื้อพระเราอย่าไปดูตรงจุด ตำหนิ อย่างเดียว เราต้องดูที่เนื้อพระด้วยนะครับ เหมือนว่าเราต้องส่องบ่อยๆ เราจะได้เห็นเนื้อพระอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ดูพิมพ์ อ่า ส่วนใหญ่ถ้าเกิดการทำเก๊เขาก็จะเลียนแบบมาจนจุดต่างๆอ่ะจะเหมือนนะครับ แล้วก็ ในการล้างพระนะครับ พี่เขาก็บอกว่าการล้างที่ถูกต้องเขา เขาเหมือนว่าเขาบอกว่าให้ใช้ โซโซดาไฟผสมน้ำแล้วก็เอาไปหนีบ แล้วก็เอาล้างเสร็จปุ๊บหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็ เอาขึ้นมาแล้วก็เอาใส่ซองพลาสติกนะครับ เป็นซองใหญ่ๆหน่อยนะครับ เป็นซองซองยาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอา องค์พระใส่เข้าไป แล้วก็เอาสเตคีนนะครับที่ ที่ที่มีซื้อจากเซเว่นได้อะ ให้เอาใส่ลงไปแช่ไว้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าแช่ไว้กี่นาทีนะครับ ผมก็เมื่อกี้ผมก็นั่งดูแต่ผมจำไม่ได้ไปแล้ว ก็เลยรีบมาอัดคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆนะ ได้รับชมนะครับ แต่ส่วนตัวผมอะผมจะ ชอบที่แบบไม่ล้างนะครับ ก็คือล้างไม่เป็นอะพูดง่ายๆอะกลัวกลัวจะเสีย เสียแบบว่าเสียเสียองค์พระอะไรไปอย่างเงี้ยแต่ชอบชอบที่มีคราบประมาณนี้ครับ ชอบที่มีดินติดอะไรเงี้ยครับ ก็คืออยากให้ติดประมาณนั้นเนาะอ่ะ ตอนเนี้ยของพี่เขาได้มาเขาก็ปล่อยองค์ละแปดพันนะพี่ที่เขาล้างให้ด้วยนะ แต่ของผมมาปล่อยองค์ละหนึ่งหมื่นก็คือแล้วแต่ว่า ทางไหนอ่าผมผมไม่ได้ว่าอนุนะว่าผมปล่อยแพงกว่า แล้วก็เขาปล่อยถูกกว่าอย่างเงี้ย ผมไม่ซีเรียสเพราะว่าผมตั้งใจปล่อยราคานี้อยู่แล้ว ถ้าเกิด อ่า ถ้าเกิดงบไม่ถึงไม่ได้ก็ลองไปดูที่อื่นก่อนได้ครับ เพราะว่า ก็ทุกท่านมีติดมีสิทธิ์ตัดสินใจเนาะผมก็อ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาบอกเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เข้าไปดูในคลิปนี้ได้เลยนี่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 นะครับนี่
พิมพ์ฐานสูง
อ่านี่นะครับ พี่เข้าไปดูเนี่ยนะครับคน
เขียนป่ะ
ผมขออนุญาตพี่นะครับ ว่าผมมาเปิดดูแล้วก็พี่พี่เขานะครับ ผมขออนุญาตพี่เขาแล้วก็จะให้เพื่อนๆน่ะ ได้ดูว่า วิธีการล้างแล้วก็ พระอ่ะเป็นพระแท้แน่นอนครับพี่เขาออกมายืนยัน
แบบเนี้ย
นี่นะครับ
นึกถึงหนองหลวงไหม
องค์นี้คือล้างออกมาแล้วใช่ไหมครับ
เนี่ยครับนี่พี่เขาล้างมาแล้วนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวผมให้ดูคลิปไปก่อนนะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆนะ
เหมือนหนองหลวงเลย
อ่าค่อยเข้าไปดูอีกทีแล้วกัน
แบบนี้นึกถึงหนองหลวงไหม
อ่า
ผมก็เลยรีบมารีวิวเลยครับ
แล้วก็แปลกอย่างนะ
หนองหลวงชัดๆพี่วราพลบอก โอ้โห
แล้วผมบอกคุณให้ว่า คนอื่นที่ล้างอะล้างไม่ได้แบบนี้ คนอื่นที่ล้างคือล้างไม่ได้แบบนี้ผมจะบอกให้ เมื่อล้างไม่ได้แบบนี้จึงเข้าใจรูปเหมือนพ่อเดิมไปในทางผิดเพี้ยน ถ้าคุณล้างให้เหมือนที่อยู่ในมือผมเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าเนี่ยคือพระปีสองสี่แปดกว่า
ล้างแบบนี้ทำไงครับ
มันเป็นเคล็ดลับของพ่อมดโอ๊ตอะ
<laughs> อ่าเนี่ยนะครับ ผมก็พยายามศึกษาหลายๆที่เนาะ
นะฮะ คนอื่นล้างเสียหมดแหละ
เราจะได้แบบว่า
เพราะคุณไม่เข้าใจธรรมชาติของ
ได้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนนะครับพี่ๆเพื่อนๆ
พระ นะฮะถามว่า พระอันเนี้ยแท้ไหมแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปเถียงไม่ต้องไปอะไรเลย ผมไม่ใช่คนนครสวรรค์ ผมซื้อจากคนนครสวรรค์ด้วย เพื่อมาให้แฟนเพจผม เก็บกันไว้คนละองค์แล้วคุณจะไม่เสียใจ
ใช่องค์สลิมเขียวเมื่อคืนปะครับพี่อนิจจังทุกขังอนัตตา
อ่าองค์ที่ผมล้างไว้ให้ดูวันนั้น เนี่ยถ้าคนที่เข้าใจวิธีการล้างพระแล้วล้างให้ได้เหมือนในมือผมเนี่ยนี่คือหนองหลวงเลย ผมอะในฐานะเห็นของผมบอกเลยว่าเนี่ยคือพระแท้
ถ้าปิดอาจารย์จะล้างให้ไหมครับ
นะ เดี๋ยวผมล้างให้หมดทุกองค์เลย
อ่า ถ้าใครปิดนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่โอ๊ตล้างให้ทุกองค์เลย
ผมบอกให้อย่างนะ ตั้งใจฟังผมให้ดีนะ นี่คือพระแท้ และปีสองสี่แปดสามไม่เกินแปดห้าอันเนี้ย แจกพร้อมเหรียญทวิภาคี เหรียญทวิภาคี พ่อเดิมพ่อขาย สร้างในงานฉลองโบสถ์ใช่ป่ะ ผมอะ ได้มาแบ่งแฟนเพจผมแล้วผมจึงบอกข้อมูลนี้นะ พระเนี้ยอยู่ใต้โบสถ์ ถ้าอยู่ใต้โบสถ์คืออยู่ในหลุมลูกนิมิต ทั่วประเทศไทยยังมีพระที่อยู่ในหลุมลูกนิมิต อ่า ดังนั้นพระที่อยู่ในหลุมลูกนิมิตถ้าไม่อยู่ในหลุมลูกนิมิตก็ใส่ไว้ในพระประธาน แล้วพระจากไหนมาใส่ ก็พระที่เหลือจากแจกงานฉลองโบสถ์หรืองานปิดทองไง ที่ผมถามมาตลอดอะผมใบ้ให้แล้วว่าพระเนี่ยแจกงานปิดทองเหลือแล้วใส่ไว้แน่นอน แล้วงานปิดทองปีอะไร
ผิวอายุแท้เลยครับ
แต่คุณต้องล้างให้ได้แบบนี้ไม่ใช่คุณไปล้างจนผิวพังเหมือนที่ลงกันอยู่ในโลกโซเชียลอะ อ่ะใครอยากรู้วิธีการล้างผมจะล้างให้ดู เดี๋ยวผมล้างให้ก่อนเอาใครอยากได้รูปเหมือนพ่อเดิม
ใครอยากได้ลูกเหมือนพ่อเดิม
มีสิบองค์ คนที่มานั่งงงงงงอ่ะคือดูพระไม่เป็น นะแล้วคือถ้าคุณรู้เรื่องราวของการบรรจุพระไว้ในหลุมลูกนิมิตก็คืองานฉลองโบสถ์ ก็เหรียญทวิภาคีไง แอดมิน search เหรียญทวิภาคีสิ ก็แบบขนาดต้องนวดกันเลยทีเดียวเชียวอ่ะ เห็นป่ะ ช่างแก่เดียวกับเหรียญพ่อเดิมทวิภาคีปีแปดสาม
อันนี้พี่ๆเพื่อนๆก็นั่งดู
ทวิภาคีแจกงานอะไรแจกงานฉลองโบสถ์
คลิปไปเบื้องต้นก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลองไปดูเองได้อีกทีนะครับผม
ถูกต้องพี่ พี่จีชัดเจนเลยครับ
เมื่อเหรียญนี้ สร้างมาแจกการฉลองโบสถ์พ่อเดิมเอาอะไรมาช่วยแจกอ่ะ รูปเหมือนท่านไง
อืม
ครับพี่นัทวุฒิสวัสดีครับนี่
โอเช ผมคนนครสวรรค์ถึงกับเลิกไฟฝันถึงกับเลิกไฟฝันจากผาขึ้นหลวงพ่อเดิมแล้วปลูกพนมรอกทำให้ฝันผมเป็นจริงครับ
ถูกต้องอารมณ์เดียวกับที่ผมเจอพระพ่อปาน วัดดงตาลแล้วผม ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ได้แสวงหาจะซื้อพระปานองค์เป็นแสนเป็นล้านอะ อารมณ์เดียวกันเลย
ผิวลง
เนี่ยผมชอบคอมเมนต์นี้มากนะแขวนแล้วรูปเหมือนพ่อเดิมอะยังมีอีกหลายพิมพ์ที่ทันพ่อเดิม
อยากได้เลยอาจารย์แบ่งเท่าไหร่
คุณฟังผมนะพร้อมล้างให้ด้วย
โอ้
พร้อมล้างให้ด้วยมีสิบองค์
อ่า
องค์ละแปดพัน
มีสิบองค์ครับเอาองค์ละแปดพัน
องค์ละแปดพันแฟนเพจสันขวานเก็บไว้จะได้ไม่ต้องนั่งร้องไห้
โอ้โหกี่องค์นะ
นี่คือพ่อเดิมที่ประวัติชัดเจนแล้วพระพ่อเดิมที่ประวัติชัดเจนแบบเนี้ยสบายใจ
หมายเลขโทรศัพท์ของคุณคืออะไรเหรอ
อ้าวแป๊บหนึ่งนะครับ
ลองเปิดนี่ดูสิ แล้วลองป้อนหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ
แมบ แหมมีโฆษณาคั่นซะแล้ว
ใช้โซดาไฟโซดาไฟโซดาไฟ
อ่านี่มาแล้วครับมาแล้วครับ
โซดาไฟผสมน้ำ นี่โซดาไฟผสมน้ำใส่พระลงไป
อันนี้วิธีการล้างนะครับผมที่พี่เขา
ใส่พระลงไป
ล้างให้ดูนะครับนี่
นี่ นี่ใส่ไปในโซดาไฟ ประมาณสักเนี่ยหนึ่งนาทีแล้วก็ ขัดออกขอแป้งสีฟัน อ่าเวลาที่คุณล้างโซดาไฟ พระคุณจะดำ พระคุณจะดำ นี่หนึ่งนาทีนะพระคุณจะดำแบบนี้หลังจากนั้น นี่เคล็ดลับที่สุดของที่สุด
นี่นะครับ นำพระใส่ซอง
สเตคีนนะครับคุณเทเข้าไปเลย คุณเทไปเลยแล้วคุณก็ทิ้งไว้
พี่สาวอยู่นครสวรรค์คงต้องไปนิมนต์มาสวีเดนแล้ว
ผมเป็นคนที่เก็บรูปหล่อพ่อเดิมไว้เยอะไม่เป็นไรเจอแล้ว
เนี่ยนะครับพี่อ่า
ไม่มีสเตย์ครีมใช้อะไรแทนได้ครับ
ก็สเตคีนเซเว่นมีครับ
เซเว่นนะครับพี่เขาบอกเซเว่น
ไม่ต้องไปผลิตอะไรเลย
<laughs> อ่าโอเคครับ เดี๋ยวพี่พี่เพื่อนๆน่ะไปตามดูตามคลิปได้เลยนะครับเพราะเมื่อกี้พี่ก็ลองไป search หาตามนั้นได้เลย ผมก็เลยแบบว่า นี่แหละครับผมเข้าไปดูเพราะว่าผมพยายามศึกษาผมอ่ะ ก็เหมือนมีแบบว่า อยากให้ได้ข้อมูลที่เป็นจริงชัดเจนเพื่อนๆพี่ๆอ่ะจะได้สะสมกันอย่างสบายใจด้วยนะครับผมแต่ผมเชื่ออยู่แล้วว่า ต้องทันหลวงพ่อนะครับเพราะว่า มันมีอะไรบางอย่างอะเนาะอย่างว่าเลยอะมางั้นดีกว่าเดี๋ยวผมจะส่องพระให้ดูหนึ่งองค์แล้วกันนะครับเนี่ยครับองค์ที่ผมชอบมากนะครับคือองค์นี้ เนี่ยครับองค์ที่มีกระเดือกนะครับผม นี่นะครับ แต่ผมจะว่าจะเก็บประมาณนี้นะครับว่าถ้าเกิดไม่มีพี่ๆเพื่อนๆมาแบ่งก็คือจะเก็บ เลี่ยม กรอบเลยนะครับผม อ่า เพราะว่าวันนี้ก็จะมา แบบว่าอยากให้เห็นนะครับว่า วิธีการล้างของพระนะครับที่ที่เอามาให้เห็นโดยหลักๆนะครับเข้าไปตามดูพี่เขาได้นะครับผม เพราะว่าผมก็ศึกษาทุกทุกทุกช่องทางนะครับผมจะทำได้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมส่องให้ดูแล้วกันนะครับองค์นี้ นี่นะครับ นี่ครับกระเดือกนะครับ แต่หน้าหน้าหลวงพ่อนั้นเหมือนจะออกไปทาง <laughs> เป็นหน้าฝรั่งนะครับแต่ก็ยังว่านะครับ ก็ ยังยัง ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าองค์หลวงพ่อมีมาหลายพิมพ์เหลือเกินนะครับตอนนี้ นี่ครับมีจุดนะครับมีจุดสองจุดนะครับเป็นจุดนั้นเนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยนะครับนี่ก็ตรงตรงใต้ใต้รักแร้นะฮะ นะครับ องค์นี้ผมชอบครับผม แบบว่าหน้าชัดแบบว่าเป็น เนื้อแบบว่าเขาเรียกว่า กระแสทองนี่ ชัดเจนมากนะครับเนี่ย นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างครับ นะครับผมก็เดิมนะฮะ เพราะส่วนตัวผมเก็บบูชาแต่ มีดหมอหลวงพ่อพัดนะครับแต่ผมก็คิดในใจว่า เห็นกุแต่ผมก็บอกว่าอยากได้หลวงพ่อเดิมสักองค์นะครับตอนนี้ได้มาหลายองค์เลยครับ มาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ เนี่ยครับจะเป็นรอยตรงนี้เนี่ยครับ รอยการหล่อนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ จะ ส่งประมาณ ประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้พิมพ์ หน้ากระเดือกนะครับ เขาเรียกว่ามีกระเดือก นะครับตรงคอ อ่าวันนี้ก็จะ มารีวิว ประมาณนี้พอนะครับผมเพราะว่าองค์อื่นๆเดี๋ยวพี่ๆก็กลับลองไปดูในคลิป ก่อนๆนี้ได้นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวเท่านี้อ่าแบ่งปัน ตามนี้นะครับผม ถ้าเกิดสนใจก็โทรมาตามเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่นะครับผม ก็ผมก็จะมาแบบแบ่งปันด้วยแบ่งปันด้วยนะครับแล้วก็ อธิบาย ข้อมูลต่างๆที่จะจะพอสามารถอัปเดตได้เพื่อเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับผมถ้ายังไงก็ ติดต่อเบอร์นี้ได้โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับจะได้รีบเอาคลิปลงนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ